ເອົ້າ ສະບາຍດີນ້ອງຂາວ ສະບາຍດີ ກຳລັງ ກຳລັງຊິຫຸງເຂົ້າ ເອົ້າ ກ້ອງນີ້ຄືໄປແບບຊີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂາຕັ້ງກ້ອງເນາະ ໃສ່ອັນນັ້ນໂທລະສັບ ເຫຼື້ອມຕາບໍ່ ແດດດີດີເດ້ມື້ນີ້ນະ ອາບນ້ຳສະຜົມແລ້ວກໍຊິອອກໄປຕະຫຼາດຊັ້ນ ສະບາຍດີເດີ້ ວັນຢຸດບໍ່ເອື້ອຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ ອ້າວ Good morning ອະພິງ ສະບາຍດີ ດຽວໄປເອົາໂທລະສັບອີກເຄື່ອງມາກ່ອນ ໃສ່ສີພິງເດ້ມື້ນີ້ນະ ອັນນັ້ນນັ້ນ ອະພິງກໍສະບາຍດີ ນ້ອງຂາວເນາະ ສະບາຍດີນ້ອງຂາວ Color is good. ນ້ອງຂາວກໍທັກທາຍສະບາຍດີພິງ ອັນນັ້ນນັ້ນເອພິງເນາະ ນ້ອງຂາວກັບເອພິງຮູ້ຈັກເຫຼືອລະບໍ່ มื้อนี้แดดอู้ยอันมื้อนี้แดดสีสันสดใสสีสันสดใสได้มื้อนี้ อันนั้นแต่ว่ามันยังค่อยอาบน้ำสระผมใหม่ๆก็เลยจะเป็นสีเย็นๆก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวก่อน ไปลิ้นบ้านเด้อพิงเด้ออันน้องขาวเฮ็ดแต่แนวแซ่บๆปาดนั้นถ้าเดี๋ยวสิลดความอ้วนว่าซั่นกินอิ่มแล้วจังคิดเพิ่นว่า <laughs> แล้วนกนี่จาอันนั้นลดความอ้วนมานี่เป็นปีแล้วยังบ่เห็นลง หุงข้าวมันก่อนแล้วสิออกไปลิ้นอยู่หน้าบ้านทำอีทว่าสิออกไปไล่อยู่หน้าบ้านนะแต่ว่าพวกนั้นเขามักเปิดเพลงดังๆนะเห็นเอ้ยหนูน่ากินมักถั่วเรียนคืออยากไปซื้อมักถั่วเรียนอันอันถั่วเรียนมากินอยู่ เห็นอันนั้นอยู่ตลาดอันเอเชียเขาเอาลงมันมาแบบบ่แม่นแช่แข็งอะนะมันมาแบบสดๆอะนะแต่ว่าเอื้อหนูนาซื้อมาหันเป็นแบบอันอันนั้นแช่ฮ่าฮ่า Nok เว้าตลก <laughs> อันนั้นน้องข่าวว่ายังบ่ฮู้เทื่อโอเคถ้ายังบ่ฮู้ก็ไปลิ้นบ้านเราเด้อเราเฮ็ดแต่แนวกินแซ่บๆเด้อฮัลโหลโอ้ hi ยังบ่ฮู้แต่จะไปยามบ้านเออไปไปไปยาม มาเด้อยินดีต้อนรับว่าซั่นน้องขาวเพิ่นก็ได้ว่ายินดีต้อนรับเพิ่น Thank you for coming. Thumb up fan. Thank you so much. ผู้นี้แล้วก็อันนั้นได้นี่แล้วมาหาเพิ่นมื้อข้อยยังบ่ทันได้ไปหาแล้วเนาะว่าแล้วก็ได้มื้อนั้นน่ะไล่ตอนเบรกกินข้าวเนาะยังบ่ฮู้แต่สิไปยามให้เข้ามากะลืมทักทายสบายดีไอ้นุกสบายดีน้องปุ้ยสบายดีสบายดีสบายดี นี่อันนี้ก็อันอันนั้นปุ๋ยสู่ฝันนี่ก็น้องขาวก็น่าจะยังบ่ทันฮู้เนาะหรือว่าฮู้แล้วบ่ไปลิ้นเด้อเพิ่นยังต้องการกระเบื้องมุงหลังคาหลายอยู่นี่นะกับอันนั้นเอ้อผิงก็น่าจะฮู้แล้วบ่น้องปุ๋ย เอ้ยพิงก็ say hello hello ยังยังเออโอเคถ้ายังกะเนาะไปลิ้นเนาะน้องปุ๋ยกับอันนั้นน้องขาวกะไปจับไม้จับมือไปยามบ้านน้องปุ๋ยเพิ่นก็เอ่ออยู่ฝรั่งเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแต่แนวกินแซ่บๆลงคือกันเทื่อเพิ่นก็พาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้เนาะน้องขาวเนี่ยเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะทำงานอยู่เมืองไทยกินเป็นมีแต่เมนูแซ่บๆอันเบิ่งกินข้าวปุ้นนะโอ้ยสั่งขนาดใดคันเวลาเบิ่งก่อนเข้าสิอันสิอันสิเข้านอนหั่นนะเปิดไปเห็นน้องขาวกินอันข้าวปุ้นบ่รู้ว่ากินหั่นกินนี่นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นจัดเต็มเด้น้องขาวนะอันเสียงย่ำกินโอ้ยข่อยละกลืนน้ำลายน้ำผัวว่าสินอนแล้วก็ยังมาอันอันมาเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นว่าอ้าวเห็นก็อดบ่ได้โอ้เอ้ยพิงก็ฮู้แล้วเนาะปุ๋ยโดยโดยโดยน้องปุ๋ยก็ส่งหัวใจบวกๆมาเนาะสวัสดีทุกบ้านเด้อเพิ่นว่าสบายดีสบายดีเอ้ยนกบ่ได้สู่ขึ้นไลฟ์เนาะเดี๋ยวอันนั้นแล้วก็บ่ได้ไปเฝ้าพี่น้องอันนั้นเนี่ยคันเฮาสิอันขึ้นไลฟ์สดนี่เฮาต้องได้ไปลิ้นน้ำหมู่หลายๆเนาะแล้วก็อันนั้นบัดเวลาเฮาขึ้นหมู่ก็จะมาหาเฮาคันนั้นอันตอนเฮายังบ่ทันผ่านหันเฮาต้องได้เฮาต้องได้เฮ็ดแบบนั้นแหละไปบ้านนั้นไปบ้านนี้ซอยกันหั้นนะกันสิเว้าแล้วก็ได้คนเบิ่งน้อยเอิ้นนกคนเบิ่งน้อยๆแม่นแม่นแม่นน้องขาวเพราะว่าอันนั้นเอิ้นนกก็บ่ได้สู้ขึ้นไลฟ์เด้นั้นตั้งแต่ยังบ่ทันผ่านก็บ่ได้สู้ขึ้นไลฟ์เนาะจื้อได้แต่ไลฟ์ดำเล็กดำน้อยซื่อๆเพราะว่าหยังเฮ็ดแบบว่าเฮาเฮ็ดไปแบบไปเรื่อยๆของเฮาหั้นแหละไปฮอดมื้อใดก็ฮอดหั้นนะ That's why ยังว่าอันผ่านผ่านกฎพียูโดนเติบจังได้ท่าโดนเติบเพราะว่าเราบ่ได้สู้ขึ้นอันนั้นบ่ได้สู้ขึ้นไลฟ์เอาเมื่อยบ่แม่นหยังดอกอย่างก็ไปทำงานมาแล้วก็มาแล่นใส่ไลฟ์อีกเนาะอันอันช่วงอันนั้นยังบ่ทันผ่านหาก็แล่นใต้แล่นเหนือ <laughs> YouTube ปิดการมองเห็นแม่นแม่นแม่นน้องขาวเดี๋ยวนี้เขาอันแฮ่งออกกฎอีหยังมาหลายอันหลายแนวโพดเนาะอันส่งอีมงอีเมลมาหันเอ้ยนกยังบ่ได้อัปดอกอัปเดตอีหยังเออรำคาญซ้ำมันก็มันก็เข้าไปอันนั้นน่ะอ่านรายละเอียดอยู่เพิ่นเขียนบักหลายๆเว้ยอ่านบ่ครบดอกแต่ก็เฮ็ดไปเนาะเฮ็ดม่วนเฮ็ดซื่นไปหั้นนะก็ว่าอยู่ค่อยค่อยมีเวลาหลายก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่บ่ค่อยมีเวลาหลายอ่าอันนี้ message อันนี้ได้นี่นะมันบ่โชว์ได้นี่นะ อันอันอันนี้อันนี้บ่ชัวร์แต่มักเบิ่งของคนอื่นแม่นเนาะ อย่ามักมักไปเบิ่งของเขาเจ้านะ กดให้แล้วเด้อโดยโดยขอบใจหลายๆน้องขาว โอ้ของอันนั้นเอ้ยพิงคอมเมนต์ตัวนี้เพิ่นคือบ่อันนั้น เพิ่นคือเพิ่นคือฮู้อันนี้แม่น แล้วน้องขาวก็ยังบ่ทันเข้าไปเบิ่งขึ้นมาไล่หน่อยหนึ่งมาทักทายพี่น้อง ยังแต่บ่ทันไปเบิ่งคลิปเพื่อนใหม่โอ้โอ้โดยคันเฮาอันอัน ถ้าเฮาอันนั้นอยากได้อันนั้นไว้เนาะแต่ละมื้อเฮาไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วเฮาก็ไปไปเขียนอันนั้นปะเมียน มีแต่พยายามบ่ต้องให้อันน่ะกับกับตัวการ์ตูนให้หลาย ให้เกินสามตัวก็บ่ได้เด้อนะผิดเพิ่น เพราะว่าอันนั้นเฮาไปเขียนปะเมียนคันก็จะใส่หัวข้อแบบไหนเราก็เขียนตามหัวข้อไปซั้นจะง่าย เพราะว่าตอนนั้นตอนข้อยไปหาข้อยก็เฮ็ดแบบซั้นแหละ อันเพื่อนอันเดี๋ยวนี้หั้นน่ะเพิ่นก็ให้กับเพิ่นก็ขึ้นให้ยากๆเนาะน้องขาวเนาะเอื้อยมาทุกมื้อ <laughs> ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอยู่ อันอันคืออันเห็นใจผู้อันกำลังอันเริ่มใหม่อยู่บ่คือตอนสมัยตอนเฮาเนาะน้องขาวเนาะตอนเฮาหั้นก็ก็ถือว่าบ่ยากปานใด แม่นแม่นอืมอัน ตอนตอนเฮาไปซอกหั้นตอนตอนรุ่นเฮาหั้นเนาะก็บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดยากให้ปานนี้ แต่ว่ารุ่นรุ่นเดี๋ยวนี้ถือว่ายากเติบขนาดรุ่นเดี๋ยวนี้ ว่าเพื่อสิขึ้นได้ เพื่อสิได้ เออแม่นแม่นก่อนโควิดกว่านี้ อืม แม่นหั้นแหละเดี๋ยวนี้หั้นนะวันนี้อัน คือลางคนอันมีช่วงหนึ่งเนาะเพิ่นกวดอีหยังพู้นแหละลางคนก็ถูกเอาออกบักหลายๆหนึ่ง เดี๋ยวนี้เพิ่นมีกฎระเบียบหลายอันหลายแนวเด้เดี๋ยวนี้นะก็ถือว่ายากน้องใหม่นี่ถือว่ายากเติบ ยากสุดๆเลย ขนาดกับเจ้าอันนั้น ขึ้นข้ามเว้นข้ามคืนก็ยังหันก็ยังซ่าคันสิเว้าเลยก็ได้ Hello Pin good morning. Ooh, it's not good morning now. Good afternoon. twelve o'clock already.
บางคนทิ่มช่องไปหลายแม่นแม่นแม่นคันใจบ่อดทนอีหลีหั้นแม่นว่ามันไปต่อยากอยู่อันนี้นะ คือคืออันนั้นเอื้อนกก็เคยเคยท้อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าก็สวัสดีครับเพิ่นว่าสวัสดี สบายดีไหมสบายดีอยู่จ้าสบายดีสบายดี Very nice outside today. Oh, I'm so happy to see you Nok. Thank you. <laughs> โดนๆจังไลฟ์เทื่อหนึ่งเนาะ <laughs> พี่นี่โอ้ it's sun out today. Very beautiful outside. But a little bit windy. It's cold a little bit. You go shopping today? แม่นเด้เนาะน้องขาวอั่นเอื้อยก็เห็นหลายหลายหลายช่องหลายนะเขาเจ้าก็ถูกอันนั้นนะถูกอ่าถูกเตือนถูกหยังเนาะแล้วก็ถูกอันอ่าปิดสร้างรายได้อิหยังหั้นน่ะเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้ แต่อันนั้นเอื้อนกนี่ก็เฮ็ดไปซื่อๆนี่แหละอันจังเบิ่งช่วงนี้เฮ็ดคลิปสั้นลงเอออันถ่ายถ่ายหยังลงแล้วก็เออถ่ายเล็กๆน้อยๆเอาลงม่วนลงซื่นไปหั้นน่ะแบบซี้นี่นะแบบว่าเฮาค่ะเฮาไปซีเรียสเฮาไปคิดอันนั้นหลายโอ้บ่ได้ตอนช่วงยังบ่ทันผ่านก็ถึกคิดหลายอีหลีเด้ช่วงช่วงเริ่มใหม่ๆเนาะเออก็เข้าใจก็เข้าใจอันนั้นรุ่นหลังอยู่ได้รุ่นกำลังอันนั้นเพิ่นกำลังเริ่มเดี๋ยวนี้นี่นะก็เข้าใจได้ เพราะว่าคิดให้อันคิดเห็นตอนอันเฮาเริ่มใหม่ๆเนาะเฮาก็อยากได้เฮาก็อยากผ่านเนาะพอผ่านมาแล้วง่อยแฮงอ่าตอนยังบ่ผ่านถือว่ายากเลยแหละบาดผ่านแล้วแฮงยากกว่าเก่าอีก <laughs> คันสิเว้าแล้วก็ได้อ่าเก็บเหรียญนี่ก็ถือว่ายากเติบเก็บเหรียญนี่ก็ได้ แต่ก็อู้ต้องได้ใช้ความอดทนอีหลีมึงเนี่ยอันอันเปิดตั้งแต่สองพันสิบแปดจนถึงเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าเฮาอ่าเฮาเอาเวลาไปใส่เวียกหลายก่อนเล่นตอนได้คนติดตามฮอดพันก็ตอนอยู่บ้านเนี่ยตอนกลับบ้านมาแล้วได้อยู่เฮือนสิบสี่มื้อหั่นแหละ ต้องต้องได้เก่งการพิมพ์ต้องได้เก่งการไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเวลานั้นเราก็ต้องเวลาเราลงคลิปลงหยังเราก็ไปเบิ่งให้หมู่ให้หยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปคอมเมนต์ไว้แต่ว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นก็กำลังใจดีเนาะเราไปเบิ่งให้เพิ่นเพิ่นก็มาเบิ่งให้เราเพิ่นก็มาอันนั้นให้เราหั้นนะแบบว่าเอออันตอนช่วงอันเพิ่นอยากหลุดหลายเนาะอยากหลุดหลายก็หลุดซะว่าซั่นเออหลุดแล้วก็หาใหม่หลุดแล้วก็หาใหม่ <laughs> ม่วนม่วนคักม่วนแน่ อ่าบางคนฮอดบางคนฮอดแสนแต่คนเบิ่งน้อยๆแม่นแม่นน้องขาวแม่นเอ้ยเอ้ยเห็นหลายคนเลยอ่ามีผู้หนึ่งหั่นน่ะเอ้ยก็เป็น เอฟ ซี แล้วเนาะคนติดตามเรากับอย่าเกือบเกือบแสนเนาะแต่เวลาเราขึ้นไลฟ์สดคนไปเบิ่งให้เราก็บ่เกิดบ่บ่ฮอดฮอดสิบคนน่ะแล้วเอ่อสังเกตเบิ่งเวลาเราลงวิดีโอคนเข้าไปเบิ่งก็บ่ฮอดสามสิบคนว่าแหมอู้ภาษาหยังเฮาเนาะดำพันสองพันยากแฮงแม่นแม่นน้องขาวถูกต้องเอ้ยหนูนาก็ไปทางใดเด้เนาะมื้อนี้เห็นกินทุเรียนข้อยก็อยากเด้นี่ว่าสิไปซื้ออยู่นี่แต่ว่าซื้อมากินเทื่อหนึ่งเป็นแช่แข็งหั่นข้อยบ่มักเนาะอยากกินตัวสดๆแต่ว่าป๊าดตัวตัวตัวสดๆหั่นน่ะแต่เปลือกมันก็ยังพอแห้งแล้วเนาะบัดแกะออกมาได้จานเดียวน้อยๆหนึ่งอันอันหมู่ซื้อมาค่ะเกือบร้อยดอลป๊าดโตยากแฮงอีหลีเห็นอันอันเห็นอันเอ้ยผิงเฮ็ดอีหยังก็กุ้ยช่ายก็ยากเด้อหั่นน่ะคนสิคนสิจ่อยขึ้นบ่าวแสนเคสบายดีเอื้อยสบายดีสบายดีสบายดีขอบใจเด้อที่แวะเข้ามาลิ้นนำเข้ามาทักทายบ่าวแสนเคนี่ก็อันนั้นนะบ่าวแสนนี่เพิ่นก็หยุดการถ่ายทำไปจากอันชั่วคราวเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อยดีถ้าผู้ใดมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่โอ้ถือว่ายากเติบเด้อถือว่าถือว่ายากยากหลายแต่แต่ว่าถ้าเฮามีคอมนี่จะง่ายจะง่ายอยู่เรื่องเรื่องเวลานี่จะง่ายอยู่มีแต่ผู้ติดตามนี่แหละยากยากส่วนอ่าเอื้อยนกคนเบิ่งหลายอยู่เดโดยโดยกะกะอันนั้นอยู่เนาะแต่แต่ก่อนหักก็บ่ปานใดดอกแต่มาช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าอย่างเวลาเฮาว่าลงคลิปหยังๆไปก็เห็นพี่น้องหยังเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้เฮาเนาะและอันนั้นเอื้อยนกหั้นจะใช้เวลาแต่ตอนเลิกงานสองชั่วโมงใช้เวลาสองชั่วโมงในการที่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เข้ามาหลังบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเลิกงานมาแล้วเฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้แล้วเฮาก็เปิดเบิ่งอ่าให้หมู่แล้วก็เฮาก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไปนำเนาะบ่มื้ออัน สองสาม มื้อหลังนี่บ่บ่ได้อันนั้นตอบคอมเมนต์ก็อยากช้าเนาะแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ยังเวลาเฮาลงคลิปหยังๆไปเพิ่นก็มาเบิ่งให้อยู่เนาะก็ถือว่าดีก่อนแต่แต่ก่อนหลายคันสิเว้าแล้วก็ได้การตอบคอมเมนต์คันเฮาตอบแบบม่วนๆเฮาตอบแบบนั้นหั้นน่ะก็ก็โอเคได้อ่าอ่าอิหยังก็เหรียญเพิ่นน่ะเพิ่นก็เพิ่มให้ค่ะอันเพิ่นก็เพิ่มให้ดีอยู่ได้คันเฮาตอบแบบม่วนๆเฮาตอบแบบนั้นหั้นนะสบายดีเอ้อกุ้งสบายดีสบายดี อันน่ะตอบอันน่ะเวลาเฮาอันไปติดตามให้อันไปอันนั้นให้หมู่คือกัน เวลาอันนั้นน่ะ มันขึ้นในคอมเมนต์ค่อยค่อยคิดว่ามันขึ้นในการเขียนคอมเมนต์ของเฮาคันเฮาเขียนแบบอันนั้นเนี่ยเพิ่นก็จะบัง เพิ่นจะบ่ให้เห็นคันเฮาเขียนแบบม่วนๆอีหยังไปแหละ เออ ก็คือว่าโอเคคันสิเว้าแล้วก็ได้ การตอบคอมเมนต์นี่ก็สำคัญ อันอันผู้นี้นี่นะเพิ่นชื่อหยังก็พินอย่าเพิ่นมักไปเบิ่งวิดีโอให้หมู่เด้ไป ไปช้าๆจะดีกว่าแม่นแม่นแม่นอ๋ออันนี้ของเอ้ยกุ้งนี่ก็นะนี่เพิ่นบังเมียนอีกแล้วมื้อนี้อยากไปเลาะ แต่ลมเย็นก็เลยนอนห่มผ้าอยู่บ้าน <laughs> แม่นบ่กุ้งสองสองเมสเซจนี้ปิดอันนั้นเพิ่นเพิ่นเสื่องเมียนเพิ่นบ่ให้โชว์แต่ก็อ่านเนาะผิดก็อย่าอ่าน แม่นค่อยออกไปค่อยเอาขี้เหงื่อเอาไปทิ่มนี่เนาะอ้าวค่อยว่าคือมาลมเย็นแท้เขาก็เลยแล่นกลับคืนมาเนาะเขาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะเขาก็ค่อยพับเครื่องพับหยังแล้วแล้วก็ผู้ดีอันนั้นน้องทำมาปีหนึ่งแล้วยังบ่ผ่าน โอ้ อันคันเฮามีอันนั้นนะยากเด้เพื่อสิผ่านได้ อันนั้นไอ้นกนี่เฮ็ดมาเป็น เป็นปีสองปี จังจังอันนั้นเด้สิปาดมะเกียงแม่นก่อน ว่าสิปาดมื้อนี้สิเฮ็ดยำมันมะเกียงกินอันนี้ แม่นได้อันนั้นแม่นคือความเอื้อพิงว่าเฮาเฮาไปช้าดีก่อนเฮาฟ้าวหลายเฮาก็เมื่อยเด้พออันเห็นบ่หลายคนที่ว่ากับเจ้าอันนั้นยังบ่ทันผ่านเนาะกับเจ้าขึ้นหลายหลายกับเจ้าว่ากับเจ้าผ่านแล้วกับเจ้าก็ผ่อนๆลง No, it's not mango. เอิ้นอีหยังน้ออันนี้ I don't know what is its name. เออค่อยเห็นอยู่บ่าค่อยกดเข้าไปแล้วบ่ได้ว่าเจ้าลืบออกว่ะ I don't know what it's called. แม่นหยังอันนี้เอ้ยพิง Look like orange, but it's not orange. Oh yeah. เมื่อเช้านี้ไลฟ์อยู่บ่อนพ่อใหญ่หาย <laughs> จักแหละ เอิ้นมักเกี้ยงอันนี้นะจักอยู่ใส่ชื่อเพิ่นก็สิปาดอันนี้เมียนแล้วก็ก็สิกินกับเกลือโอ้ยพัมอีหยังพัมแม่นบอก P U M M E L O ขี้คานไลโอ้โอเคค่ะขี้คานไลเอาเอาสูตรเอาสูตรค่อยกับน้องอันเอาสูตรที่ว่าน้องการบอกค่อยแม่เอ้ยกุ้ง แล้วค่อยสิบอก มาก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 เกตสพูดมาอันนี้ก็บ่ให้เห็นอีกแล้วนี่ของเอ้ยกุ้งแมทเซ็ตสองอันละเพิ่นบังเมียนโอเค I gonna go ขอบใจเด้อเบิดทุกคนที่เข้ามารับชม Thank you everyone for come say hi. I'm gonna go now. Bye bye. Have a nice day. And um, อยู่ไทยแลนด์ก็ have a good night. นอนหลับฝันดีเด้อทางไทยทางลาวเนาะทางอเมริกานี่สิไปหาช้อปปิ้งแบบนี้ ไปละ Bye bye. Thank you everyone to come to say hi. Have a wonderful day, Nok. Thank you. Same to you too. Bye bye. See you later.